เดี๋ยวให้ดูนะคะ บรรยากาศการต่อแถว นี่ขนาดยังไม่พักเที่ยงนะ ต่อแถวยาว บางวันต่อแถวยาวหลาย ต่อแถวยาวเป็นร้อยๆเมตร หวาน พี่ยังไม่ได้ต่อแถวเลย ฝากด้วย ฝากด้วย
พี่ตุ้ยเอาอะไรเหมือนกัน
เหมือนกัน ลำไย นี่ค่ะ บรรยากาศการต่อแถว แบบขายดีมาก น้ำลำไย ก็คือเนื้อลำไยเขาจะแบบเต็มๆนะคะ เนี่ยบรรยากาศ
อันนั้นอันนั้นคะ
ขายยังไงคะ
หกอ่าเจ็ดสิบค่ะ อันนั้นเป็นเงาะ
แล้ว แล้วลำไยล่ะคะ อันนี้จะเป็นลำไยนะคะ จะมีน้ำลำไย จะมีน้ำเงาะ แต่เราให้น้องต่อแถวรออีกแถวหนึ่งแล้ว อืม บรรยากาศการน้องก็ขายคนเดียว นี่ค่ะ
พี่สั่งอะไรนะ เงาะทานเลย เงาะทานเลย
เงาะทะเลหนึ่ง แล้วก็เงาะกลับบ้านสองค่ะ
ทานเลยหนึ่งก้อน
นี่จะเป็นลำไย
แล้วก็ลำไยทะเลหนึ่งนะคะ
จะมีให้ทานเลย แล้วก็เอากลับบ้าน อันนี้สำหรับกลับบ้าน ถ้ากลับบ้านนี่เจ็ดสิบใช่ไหมคะ ถุงถุงแบบนี้ใช่ไหมที่มันไม่ใช่
ทำคนเดียวจะไปทันไร
ไม่ทัน
<laughs>
<laughs> ไม่ทัน
ต้องไปต่อคิวไหม เหรอไม่ไม่
โน่นคิวยาวถึงโน่น
โทรสั่งไว้แล้ว
อย่างเราจะมีแผนกต่อคิวไว้รอ ถ้าไม่ทัน ทำไม่ทัน
เดี๋ยววันหลังต้องมาช่วยแล้ว
ขายหน้ารวยนะ ขายหน้ารวย
ยิ่งหน้าร้อนด้วย
ใช่
แล้วก็ลำไยทานเลยใช่ไหม
มาสายกันนี่ก็หมด
น่ะ มาช้าก็ไม่ได้ทาน
ฮะ
ค่ะ
มาช้าก็หมดทุกที
แล้วก็อันนี้ด้วยนะคะ
นี่อุตส่าห์ลงมาเร็วแล้วนะ
เออนี่ต้องโทรจองเขาไว้ก่อน
แล้วก็ลำไยทานเลย
เออ
นี่สำหรับกลับบ้านนะคะ มีทานเลยแล้วก็มีกลับบ้าน แต่ขายอยู่คนเดียว อืมดูต่อแถว แถวยาวมาก นี่ขนาดขนาดเอ่อเพิ่งลงมา แถวยาวไปถึงโน่น ไปถึงหน้าห้องน้ำ
หามารับจ้างช่วย <laughs>
เป็นหกสิบเก้านะคะ
คือถ้าตรงนี้เขาไม่มาก็มาแอบยืนตรงนี้ได้
ค่ะ อันนี้อันนี้ร้อยหนึ่งร้อยสามห้าอันนี้เจ็ดสิบเป็นสองร้อยห้าบาทนะคะ
อืม